เรายืนหยัดมาโดยตลอดว่าเรา save กระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ประเทศเดินหน้าฝ่ายบริหารจะบริหารใครมาเปลี่ยนมาบริหารก็ได้ แต่ตุลาการต้องมั่นคงเป็นเสาหลักของประเทศ ตุลาการต้องยึดหลักความถูกต้องของประเทศเป็นหลัก วันนี้ตุลาการได้ทำหน้าที่ของตุลาการคือยึดกฎหมายเป็นหลักประชาชนก็ทำหน้าที่ของประชาชนในการส่งเสียงว่า save ประเทศไทย save กระบวนการยุติธรรม เราพูดมาตลอดว่าความจริงมีหนึ่งเดียว และสิ่งที่คปท.ยืนหยัดชุมนุมมาคือพูดความจริงและวันนี้ศาลก็พูดความจริง ก็ถือว่ายกแรก ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ใครเห็นทักษิณอยู่ประเทศไทยบ้างตอนนี้ ลองดูว่า 22 สิงหาทักษิณจะไปทอล์กโชว์หรือไม่ หรือจะออกทางช่องทางธรรมชาติ เมื่อวานครม.นัดประชุมเพื่อ จะออกนิรโทษเฉพาะบุคคลซึ่งความหมายคือจะนิรโทษให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยดังนั้นมติครม.เมื่อวานไม่มีครม.มาทำต่อแล้วใช่ไหม มันก็ไปทั้งยวง ดังนั้น ตอนแรกจะประกาศชุมนุมสัปดาห์หน้า ตอนนี้ไปไม่เป็นนะ <laughs> มันยังไม่มีรัฐมนตรียังไม่มีนายกมาให้ด่านี่จะด่าใครล่ะทีเนี้ย มันจะเหงาล่ะ <laughs> มันจะเริ่มเหงาแล้วนะไม่มีนายกมาให้ด่า ต้องรออีกนานไหมเนี่ย ทักษิณยังไม่ติดคุก กระบวนการยุติธรรมที่ต้องเดินต่อเพื่อเอาคนช่วยทักษิณ อย่างที่กรรมการสิทธิ์บอกว่าเมื่อมีการสอบสวนแล้วเห็นว่ามีบุคคลที่ช่วยให้ทักษิณไม่ติดคุกเป็นการละเมิดสิทธิ์เป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่ควรจะใช้ บกพร่องโดยสุจริตส่งไปที่ปปช.แล้ว ดังนั้นกระบวนการที่จะเอาทักษิณกลับเข้าคุกและคนที่ช่วยทักษิณกลับเข้าคุกก็เดินไปพร้อมๆกันเช่นเดียวกัน ในช่วงที่ทักษิณไม่มีอำนาจเป็นสูญญากาศแบบนี้ ทักษิณอ่อนแรงลง ข้อเท็จจริงเพิ่มมากขึ้น สัปดาห์หน้าจะครบ1 เดือนที่เราให้เวลาปปช.
รัฐบาลก็ไม่มีกระบวนการยุติธรรมต้องเดินหน้าต่อสัปดาห์หน้าครบ1 เดือนเราไปหาปปช.กันดีไหม ไอ้นี่หารือพร้อมกัน <laughs> เพราะตอนนั้นเนี่ย เราไปปปช.เมื่อวันที่17 กรกฎาคมเราบอกว่าอีก1 เดือนเราจะมาหาคำตอบใหม่แล้วที่สำคัญเนี่ยปปช.ได้รับรายงานจากกรรมการสิทธิ์ไปแล้ว ได้รับรายงานจากกรรมการสิทธิ์และ โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ส่งรายงานการรักษาที่เรียกว่าเวชระเบียนให้ปปช.ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงแบบนี้ ถ้าไม่ไปกระทุ้งปปช.ให้เดินหน้าภายใต้บรรยากาศที่ทักษิณไม่มีอำนาจ เราก็ต้องไปกระตุ้นปปช.กันหน่อยดีไหม ก็ไปตามสัญญาเราบอกปปช.ว่า1 เดือนเราจะมาใหม่นี่ มันจะครบ1 เดือนคือวันที่17 สิงหาแต่17 สิงหาเราอยู่โคราช18อยู่สุรินทร์ สงสัยเนี่ยคิวทองอาจต้องเดินสายทั้งเดือนเดือนนี้ เราจะไปกันวันไหนดี <laughs> หารือกันเต็มๆแบบนี้ เดี๋ยวต้องถามพี่นิพิษเพราะว่าพี่นิพิษก็บอกอยากไปด้วยหมอตุลก็อยากมาด้วย ตอนนี้เจ้าภาพร่วมเยอะแล้วไม่ต้องห่วง นี่วันนี้คนเยอะคึกคักเดินไปทำเนียบหน่อยดีไหม <laughs> ไปผู้หน่วยข่าวตกใจ <laughs> หน่วยข่าวตกใจเลยบอกพอจะเดินไปทำเนียบ ไปแค่สะพานชมัยได้ไหม คิดถึงป้าแกขายดอกไม้นะคิดถึงแก <laughs> ป้านี้ป้าคงดีใจล่ะคิดถึงเราพอป้าคงฟังข่าวแล้วบอกเศรษฐาไม่รอดสงสัยป้าคิดถึงคปท.นะ นี่ต้องไปไหว้เสด็จเตี่ยกันอีก วันอังคารที่20สะดวกกันไหมฮะ อังคารที่20เราไปตามเรื่องให้ทักษิณติดคุกที่ปปช.กันดีไหม นี่นัดหมายกันแบบนี้กันเลย อังคารที่20เจอกัน 11 โมงที่ปปช.เดี๋ยวเอารถเครื่องเสียงไป พี่น้องนักดนตรีเตรียมพร้อมด้วย ไปเล่นดนตรีพี่น้องก็อยู่ในร่มในสนามหญ้าทานข้าวกันนักดนตรีก็เล่นดนตรีกันติดตามจนกว่าทักษิณจะติดคุก